อ่ะกระทู้แท่งที่2นะคะ
ธูปแท่งที่2เริ่มกันเลยนะคะที่รักนะคะ
สำหรับวันนี้ใครเข้ามาแล้วนะครับในคลิปนี้นะกดไลค์กดแชร์ก่อน
นะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะที่รักค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะครับ สัญญาณขาดหายไปนะครับสัญญาณขาดหายไปตอนนี้อะเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ นะครับเริ่มใหม่เริ่มใหม่
นะคะ ความปังมาแล้วค่ะพรุ่งนี้รวยจะพรุ่งนี้รวยนะคะ <laughs> ได้ไหมทันไหมทันไหมที่รักค่ะสวัสดีที่รัก หวยฉันมาแล้วมาแล้วจ้ะนะคะ
มาแล้วจ้า มาใหม่แล้วจ้า
<laughs> มาแล้วนะคะ มาแล้วที่รักขาภาพเสียงยังชัดเจนอยู่ไหมคะ
แหม กำลังแบบเข้าได้เข้าเข็มเลยนะอาจารย์
เข้าได้เข้าเข็มคนกำลัง
แฟนเพจกำลั
เป็นอย่างบอลลูดเป็นอย่างจึงบอลลูดนะคะ
งแบบลุ้นแบบเข้าที่เลยนะครับ
ใช่ค่ะนะคะที่รักค่ะนะคะ
อ่ะตอนนี้ไม่เป็นไรครับเรามาเริ่มต้นกันใหม่
ธูปแท่งแรกคือ103นะคะแท่งที่2กำลัง
ครับ
เปิดตัวแรกออกแล้วนะคะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเรานะคะ
อ่ะ เปิ ดรอบนี้นะครับต้องบอกว่าแฟนเพจทุกคนที่อยู่ในไลฟ์นี้นะครับจะได้ร่วมกันนะครับลุ้นในธูปแท่งที่2กันค่ะอาจารย์
จ้ะนะคะ
เมื่อสักครู่นี้นะอารมณ์ค้างไปนิดนึง สัญญาณค้างอารมณ์ค้างอ่ะ
<laughs> พี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆของเราหน่อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆของเรานิดนึงค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะตอนนี้นะเลขธูปนะคะอาจารย์เคจะได้รีบต่อให้พี่ๆเลยนะคะ
หลายคนก็คงแบบ
หลุดไป
อารมณ์ค้างเลยอาจารย์เมื่อกี้นี่กำลังแบบ กำลังเลยครับเข้าได้เข้าเข็มแบบกำลังจะได้เลขแล้ว
นะคะใช่ใช่มาแล้วค่ะใช่ค่ะที่รักขาอย่าคิดว่าอาจารย์เคจะห่างหายนะคะ
วันนี้ถ้าเฉลยไม่ครบไม่นอนค่ะ
<laughs> นะคะ
นะ
<laughs> นะใช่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 ค่ะนะคะ
ใช่ไหม วันนี้เฉลยไม่ครบไม่นอนค่ะ
นะไม่เข้มข้นเราไม่นอนนะ <laughs> ไม่เข้มข้นเราไม่นอนที่รักขาฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะนะคะเพื่อนๆของเราจะได้เข้ามาพร้อมกันนะอาจารย์เคละกลัวจังเลยเมื่อกี้ไม่รู้สัญญาณหรือว่าคลิปมันหลุดออกไปนะฮะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆรีบมาแล้วรีบๆช่วยเพื่อนๆนะคะใครเข้ามาอยากแบ่งปันเพื่อนๆก็ช่วยกันกดแชร์นิดหน่อยนะ
เนี่ย ไม่ครบเราไม่นอนวันนี้ เร็วๆเดี๋ยวสัญญาณมีปัญหาอีกแฟนเพจเร็ว
นะคะเดี๋ยวสัญญาณจะมีปัญหาอีกนะคะแล้วก็อาจารย์เคไม่แน่ใจว่าแช่เลขธูปนานไปหรือเปล่าด้วยนะคะเพราะว่าแช่เลขธูปนานก็เป็นเหมือนกันนะแบบนี้เนาะอาจารย์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะพูดแล้วก็สลับกันพูดแล้วก็สลับหน้าอาจารย์เคมากขึ้นหน่อยนะเมื่อกี้ลุ้นมากไปหน่อยนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนเลขธูปเปลี่ยนเลขธูปยังไง
<laughs> ก็ มีผล ชัดแล้วค่ะแฟนเพจบอกนะครับขอบคุณครับ
นะเปลี่ยนเลขธูปเปลี่ยนเลขธูปขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋านะคะนะความรวยกำลังมาแหม <laughs> ดีนะที่อาจารย์เคเป็นคนที่แบบว่า ไม่แพ้อะไรง่ายๆนะคะ <laughs> เป็นคนชนะตลอด <laughs>
ไม่ยอมอะไรง่ายๆนะใช่ไหม
โอ้โห
ชนะ
เรื่องของหวยนี่มันเป็นเรื่องโอ้ยพูดมากไม่ได้เอาใหม่ค่ะนะคะเดี๋ยวคลิปมันจะปลิวเรื่องของลอตเตอรี่บอกอรวรรณนะบอกพี่นะน้องนะคะนะเรื่องของลอตเตอรี่บอกพี่นะน้อง
เรื่องของรถ <laughs> เรื่องของลอตเตอรี่บอกพี่
พี่แม่นนะจะบอกให้นะ <laughs> ไหน
ชัดเจนแล้วนะโอ้โห ไอเราก็ลุ้นแทบแย่เมื่อกี้นี้ค้างไป
นะคะ นะคะไม่น่าเชื่อนะคะ ไม่รู้ว่าค้างเพราะอะไรนะที่รักเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะที่รักคนดู 6,000 กว่าแล้วขอสักคนละแชร์ได้ไหมที่รัก
อีกทีแฟนเพจครับ
สาธุใครกดไลค์กดแชร์จันแค่เรามีโชคหมู่ร่วมกันนะ
ขออีกทีขออีกที ขออีกทีขออีกที
<laughs> นะคะนะพรุ่งนี้เราจะได้รวยยกกลุ่มนะรวยยกหมู่นะเพราะว่า หมู่บ้านของอาจารย์ชัดเขาชื่อว่าบ้านธรรมะบารมีนะคะ
รวยยกหมู่บ้านเลยนะ
รวยยกหมู่บ้านเลยนะคะนะฮะ
พรุ่งนี้ข่าวจะต้องออกว่า
เอาละ
รวยยกหมู่บ้านอย่างนี้เหรอ
<laughs> อาจารย์จะพูดอย่างนั้น <laughs> นะคะเมื่องวดที่แล้วข่าวออกไปว่ามีอาจารย์หลายๆท่านนะมีอาจารย์สองท่านเป็นสามีภรรยากันมาทำพิธีที่คำชะโนดถวายชุดใหญ่เลยได้หวยไป
รวยทั้งหมู่บ้านอย่างนี้เหรออาจารย์
จัดหวยไปได้หลายใบร่วม100 ใบ <laughs> เกือบถูกนะ82 ใบนะที่รักนะ <laughs> มาแล้วฉันมาแล้วที่รักยินดีต้อนรับค่ะพลังงานหวยรออยู่นะจ๊ะ <laughs> ตามค่ะใจหายเลยอาจารย์แค่กระใจหายค่ะที่รักค่ะไม่รู้ว่าแช่เลขธูปไปนานเกินไปหรือเปล่านะที่รักเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ
แหม
นะเพื่อนๆของเราจะได้เข้ามานะที่รักนะ
แฟนเพจจ๋าช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้แฟนเพจขึ้นไปเกิน 10,000 อีกทีได้ไหมครับ
จ้ะ <laughs> ขออีกสักรอบใช่ไหม
<laughs> จะได้ลุ้นๆกันอีกทีอ่ะมาแล้วเลขแรกจ้ะเลขแรกมาแล้ว
แล้วก็กำลังจะประชาสัมพันธ์เลยว่า
ไปตรงกับเลขใครบ้างเปล่าไม่รู้
เฮ้ย เลขดังๆหลายคนก็มีแต่ว่าไม่ได้หมายถึงเป็น
แต่ก็ไม่เป็นไรอาจารย์
หลายๆอาจารย์ก็มี
จะตรงเลขกับอาจารย์ไหนก็แล้วแต่นะครับอาจารย์ชัดเชื่อว่าแฟนเพจก็มีเลขที่รักนะครับที่ประจำใจบางทีการดูหลายๆอาจารย์ก็ถือเป็นเรื่องดีนะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
ก็หมายถึงว่าเราจะได้ตอกย้ำความมั่นใจว่าเฮ้ยเลขนี้ฉันชอบ
จ้ะ
เลขนี้ฉันได้
ว้ายคนดูจะครบหมื่นแล้วที่รักช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยฉันหน่อยนะคะช่วยฉันทีช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์คนละแชร์ได้ไหมที่รัก
เมื่อกี้ไปถึง 15,000 แล้วนะ เมื่อกี้แฟนเพจไปถึง 15,000 แล้วนะครับ
<laughs> กำลังดีใจเลยว่าโอ้โหแฟนเพจช่วยเราอุตส่าห์ได้ยัน 15,000 แชร์ไอ้งามไส้ สัญญาหลุดซะได้นะคะ
อ่ะสาธุครับวันนี้นะใครอยู่กับอาจารย์ชาติอาจารย์เคนะครับที่กำลังกดไลค์กดแชร์และที่แฟนเพจ 10,000 คนณขณะนี้นะครับอาจารย์ชาติอาจารย์เคนะครับวันนี้ได้เข้าไปที่คำชะโนดแล้วก็ไปตั้งจิตอธิษฐานนะครับกล่าวคำถวายบูชาต่อองค์พ่อปู่แม่ย่านะครับถวายบุญนะบูชาพ่อปู่ถวายบุญบูชาแม่ย่าแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับอาจารย์ชัดไปนั่งสมาธินะครับในการเบิกบุญในการเบิกทรัพย์แล้วก็ เบิกทรัพย์ที่เคยทำมาในอดีตชาติเคยทำมาในปัจจุบันชาตินี้นะครับได้เบิกทรัพย์ทั้งหมดนะครับที่ได้เคยทำมา
จ้ะ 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 จ้ะ
รวมถึงเบิกทรัพย์ของแฟนเพจด้วยให้แฟนเพจได้รับอานิสงส์ผลบุญในด้านของโชคของลาภกันด้วยนะครับ
จ้ะสาธุสาธุสาธุนะคะอาจารย์จ๋าไม่รู้ว่าเกิดจะขึ้นจากคำว่ายอดทำบุญหรือเปล่า อาจารย์คะปิดคำว่ายอดทำบุญให้หนูหน่อยค่ะเขียนแค่ยอดแล้วก็จำนวนเงินเท่านั้นค่ะนะคะ ที่ราคา ขออีกทีได้ไหมอะขอคนละ1ไลค์1แชร์อีกสักครั้งได้ไหมอะเปิดการมองเห็นในคลิปนี้ให้หน่อยนะคะนะที่รักนะคะ สาธุใครกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เคให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันนะที่รักนะคะมาตอนนี้กี่ไลค์กี่แชร์แล้วคะอาจารย์คนดู 10,000 กว่าคนค่ะขอสักคนละ1ไลค์1แชร์นะที่รักนะคะเพราะว่าเมื่อคลิปที่แล้วยอดดีมากเลยยอดแชร์ดีมากถ้าคลิปนี้ยอดแชร์ตกมันก็เท่ากับว่าเราอาจารย์เคมาเริ่มเปิดการมองเห็นใหม่ <laughs> มาเริ่มเปิดการมองเห็นใหม่นะคะแล้วครั้งนี้สัญญาเลยจะบอกเลขที่ชอบเอาแบบเด็ดๆแล้วก็ที่ตัวเองมั่นใจอย่างนี้เลยนะคะเพราะว่า ค่อนข้างมั่นใจในเลขของงวดนี้พอสมควรเลยค่ะนะคะ มันเป็นความรู้สึกมันเป็นเซนส์ส่วนตัวเนาะอธิบายไม่ถูกแต่ว่าจะพยายามบอกให้ปังที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะที่รักนะคะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ตอนนี้กี่ไลค์กี่แชร์แล้วคะอุ้ยขอบพระคุณ 10,000 กว่าคนดูที่ยังอยู่กับอาจารย์เคนะคะขอบคุณมากๆขอน้ำใจสักนิดขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะบอกเลขเด่นก่อนเลยงวดนี้นะคะ10,000 กว่าคนดูตอนนี้ ธรรมดาไม่ทวนเลขเก่าให้เลยนะคะเด่นที่จะมา บางคนบอกเขาเรียกอะไรนะฟันมาเลยแม่อย่างนี้ป่ะเขาเรียกฟันใช่ไหม
ฟัน
ฟันเลยแม่เลขอะไรฟันมาเลยอย่างเงี้ย <laughs> นะจ๊ะอาจารย์เคจะบอกเลขเด่นนะคะก็คือเลขที่เขาเรียกเลขฟันกันนั่นแหละค่ะแต่ว่าอาจารย์เคฟันเหยินก็เลยไม่กล้าพูดเลขฟันนะคะ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะคะ เลขที่เด่นเด่นมาในงวดนี้คือ3มาและ4มา3และ4มาพี่ๆพิมพ์ให้หน่อยได้ไหมคะที่รักช่วยกันพิมพ์ให้หน่อยได้ไหม
อาจารย์ขา เดี๋ยว
ระหว่างรอแชร์
อาจารย์ขาให้แฟนเพจได้ช่วยกันแชร์ในขณะนี้
จ๋า จ้ะ
กับอาจารย์ชัดนะครับอยากจะขออาจารย์เค
จ้ะ
นะปล่อยเลขธูปเลขที่2นะครับให้รวดเร็วด้วยเลย
ได้
เพราะว่าในขณะนี้เดี๋ยวไม่แน่ใจเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับเดี๋ยวเราจะให้แฟนเพจนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์
จ้ะ พี่ๆช่วยอาจารย์เคหน่อยได้ไหมคะและอาจารย์เคจะปล่อยธูปไปพร้อมกันเลย
และอาจารย์ชัดจะปล่อยเลขธูปแท่งที่2ให้เลย
แท่งที่2แล้วเดี๋ยวเรามาค่อยคุยกันในเลขแท่งที่3ดีไหมคะ
ดี
ถ้ามันหลุดแล้วเราจะได้มาต่อกันแค่เลขที่3แล้วจบเลย
เรา ช่วงจังหวะ
ไปจ้ะ งวดนี้รวยพรุ่งนี้รวยจ้า พรุ่งนี้รวยจะพรุ่งนี้รวยนะคะ มาเลยเฮล เดี๋ยวจะบอกพี่ๆให้นะคะว่าชอบเลขไหนมาก ที่สุด ที่ ชอบส่วนตัวใช้คำว่าชอบส่วนตัวเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ชอบส่วนตัว
สวัสดีพี่น้องไทยในต่างแดนสวัสดีพี่น้องชาวประเทศเพื่อนบ้านค่ะนะคะ
อ่ะพร้อมแล้วครับ แท่งที่สองตัวที่สาม
แท่งที่2ตัวที่3ค่ะที่รักค่ะ
แท่งที่สองตัวที่สาม
สวัสดี ที่รัก หวยฉันมาแล้วนะคะเลขทูบฉันก็ปังด้วยนะ <laughs> ใช่ไหม นะคะเอาแล้วเอาแล้ว
เอาอีกหน่อย
ไม่8ก็ 9ไม่8ก็ 9 ไม่8 ก็9
อีกหน่อยอาจารย์ เอาอีกหน่อย อีกหน่อยอีกหน่อยก็จะได้แล้วอีกหน่อยก็จะได้แล้ว
<laughs> ไม่ 8ก็ 9 ที่รัก
อีกหน่อยเดียวอาจารย์ อีกหน่อยเดียว
ไม่8ก็9ใครอยากได้เลขนอนมารอสักครู่ค่ะอาจารย์เคให้อาจารย์ชัดพิมพ์ให้พร้อมกับเลขทูบเลยนะอาจารย์จำเลขนอนมาหนูได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้า
เลขนอนมาหนูนะคะ นะคะ
อ้าวโอ้โหอาจารย์
จ้ะ
เลขเขาแบบมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วแก้วตา
อ่ะ
เดี๋ยวจะไขว้เลขทูบให้เดี๋ยวจะขึ้นเลขอาจารย์ขาขึ้นเลขไขว้ในเฉลยใบทูบที่ส่งไปให้แฟนเพจได้ไหมคะขึ้นเลขทูบให้ได้ไหมขึ้นเลขไขว้
เดี๋ยวจะครอบอันนี้ให้เลย
ได้ขึ้นเลขไขว้ให้นะคะ
ครอบอันนี้นะเอาแค่นี้นะเอาแค่นี้ดีกว่า
ได้
เนาะเอาแค่นี้ดีไหม
ได้หมดอ่ะหนูได้หมดอ่ะนะคะขึ้นเลขไขว้ให้ส่วน3ตัวกลับได้เองเลยนะวันนี้จะขึ้นเลขไขว้2ตัวให้นะคะที่รักนะคะเลขไขว้3ตัวจะมีอยู่ในใบทูบให้อยู่แล้วนะหรือพี่อยากได้เลขไขว้3ตัวด้วยอ่ะได้นะ ได้ไม่เป็นไรอาจารย์ นะคะแต่
ขึ้นทีเลขขึ้นทีเลข
นะคะต้องบอกก่อนนะที่รักเลขทูบของเรางวดนี้ไม่มีตัวซ้ำเลยนะคะ5 4 9สุดปังเลขที่อาจารย์ชัดและอาจารย์เคนะคะอาจารย์ชัดชอบเลขไหน
อาจารย์ชัดชอบเลขที่ ต้องบอกว่า
ไขว้สองไขว้สองก่อนเอาไขว้สองก่อน
คือถ้าเป็นไขว้สองนะครับตอนอาจารย์ชัดซื้อมากสุดของอาจารย์ชัดเองเลยนะ
จ้ะ
ต้องบอกว่าเลขเราจุดเราก็ต้องชอบ
ที่รักอย่าเพิ่งไปไหนนะจะบอก
อาจารย์ชัดซื้อ 03มาเยอะพอสมควร
อาจารย์ชัดซื้อ03นะคะ เลขที่เด่นของเราคือ34ในสูตรนะคะแต่เลขที่อาจารย์เคชอบมากที่สุดคือ5445ค่ะที่รักนะคะ
โอ้
54และ45 54และ45แต่ว่าเดี๋ยวจะขึ้นเลขไขว้ ในนี้ให้หมดและเดี๋ยวจะบอกเลขเงินขวัญเขาเรียกเลขเงินปากนาคของที่คำชะโนดให้ เลขเงินปากนาคของคำชะโนดคือ เอาตัวไขว้ก่อนอาจารย์เดี๋ยวเอาขึ้นตัวไขว้ก่อนดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์
เดี๋ยวพี่ๆก็จะไม่งงนะคะ
ย้ำแผ่นยันให้ก่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวจะขึ้นเลขไขว้ให้
พี่จ๋าเดี๋ยวให้อาจารย์ชัดทำกราฟิกให้นะเดี๋ยวให้อาจารย์ชัดขึ้นเฉลยใบธูปใบนี้ให้นะคะแต่ว่าพอดีว่ากราบขออภัยด้วยวันนี้เราอาจจะล่าช้านิดนึงไม่ใช่อะไรนะที่รักพอดีว่าคอมเนี่ยไม่ใช่ตัวที่เราใช้ ในที่บ้านนะ
ที่บ้าน